อะไรอ่ะ เนี่ย
สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องจินลำเพลิน Official นะคะ
เอ้ยคือผง
บอกเขาล้างหน้าแล้วตัว
มึงยังคือผงไง
เออ
นี่อย่างอ่ะ
พักอีหยังเนี่ย บูเอาไหมให้ตอบไหม
พักกระโดน
เออเดี๋ยวก็โดน
พี่เข็มทุกปวดให้
ถ้าพูดไทยเขาเรียกว่าผักอะไรนะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวก็โดน
เดี๋ยวก็โดน
อ๋อหนาก็คือกันแถนางขางกัน
นะมาถาม หากับน้องเด้
เอาอายกับน้องคืออยู่หนาคล้ายๆกัน
มา โอ้ย
เอาออกทางเกาหลดพอเอานี่ที่จู
ไม่ยัง
มันต้องกินกับเมียงมันกินเลนมาได้
อยากจะอารมณ์ใดดอก
เดี๋ยว บอกแล้วเดี๋ยวก็โดน
ต้องยำกินเลน
เดี๋ยวก็โดนเดี๋ยวก็โดน
บอยยังไม่ตัว
นี่เนี่ยค่อยยำที่เด่นเนาะ
เอาถ้าฟังประวัติแม่
บอกนี่ซุป
บักงิ้วตัวนี้
ยอดนี่หวานบ่บ่หวาน
เอาไปกินกับตำบักแต้
ตำตำบักแตง
ตำบักแต้
ถ้าพูดไทยล่ะ
ตำมะแตง ตำมะแตง
มาได้อค่ะพี่น้องกินข้าว
โอ้ย เขากับโบเป็นตลกเขากับประท่านมุกตลกน้ำเพลินเนาะ
เออ
ไม่ใช่เขาก็ถามว่าถ้าพูดไทยเราจะพูดยังไงล่ะ
เรากินข้าวก่อนแล้วเราก็จะไปล้างหน้าอาบน้ำนอนนะคะ
ตำแตง อ่า ประวัติที่ไม่กินปลาแดกเนาะ
ค่ะ
มันจะมีสิ่งที่เกี่ยวข้องกับปลาร้าที่ไม่กินอยู่
อืม
โอ้แสดงว่านอนใช่ไหม
นี่
ประวัติที่ป๊าป๊าเขียนทำไมถึงไม่กินปลาร้าเล่าให้ฟังในรอบที่แปดร้อย
มันจะมี มันจะมี ให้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 ตอบนะว่า อะไรที่มีส่วนที่ทำให้กมลเออ ดีจ้ะ
เอียง
อะไรที่มีส่วนที่ทำให้กมลชัยไม่กินปลาร้าหนึ่งคือหนอนสองคือหมูสามคือไก่ สามช้อยให้เลือกอันนี้ใช่ปลาแดกบ่
บอปบใส่บอใส่
อันนี้บ่ใช่ปลาแดก
เฮ้ย
โอ้ทุเรียนเร็วป๊าป๊าทุเรียน
นี่ทุเรียนหมอนกลางมาจ้า
ทุเรียน
กำกำปั่นแกนแกนเตียจะถาทุกคน
มันคิดได้จังได้ เดี๋ยวมากินของเขา
ได้กินทุเรียนหมอน
เอาคือขี่แป้งแท้ อย่างนี้มาทุกคนนะ
แมนค่ะ
ก็เต็มประเดี๋ยวกับกี่แท่งนะ
บัดนี้เพิ่นสั่งสั่ง
โอ้จำเขาจำน้ำนี่แหม่มาขี่แป้งแก
โมเมน มันมีอันเดียวแต่ใส่ปลาแดกมาสามอันเพิ่นกินบ่เมิด
แซ่บ
สวยเหรอ
สอนเด้อ
ภูเขามันบ่
แซ่บ
เอ่อ
บัตรทับถ้ำโอ้ทับท่าน
ไว้ทับท่าน
บ้านทับท่าน
แซ่บซื้อหรือเปล่า
เอาเอาถออ้ายอย่าเฟิร์มกิน
เอา
เว้า
โอ้
บอกว่า
ก่อน
กินไปน้ำบอกไปน้ำ
นี่เพิ่นข้าวว่าเขากินของควายเบิด
<laughs>
ดูคนแพงแล้วกินเป็นที่ยังไม่ปั่นเรื่อง
แซ่บไหม
เอา
เป็น
แค่แต่เนี่ยแต่ของอยากอันนี้คือต้องแค่
นี่นี่นี่เป็นคนที่ขันแนวเจ้าของสิกินนี่คือแพงนี่
นี่นี่เนี่ยมันแซ่บ
จานเป้าบอก
งานว่าง
ขอบคุณค่ะแจกอาวุธ
เอาก็มีแต่ซ่อมโอ้นี่ดิโอ้ยเป็นใจคนละซ่อง
เอาเข่ากับ มันอยู่น้ำกันตัวเจ้าของ
แซ่บเฉยพี่น้องบ่แซ่บปลาแดก
กูเน็ตกูเลือก
บอหลาในแต่ละไม้มันส่วนผสมอันเดียวกัน
เนี่ย เจ้าของเลือกสกาเขาเลือกปีกมาก
เกี่ยวกับปีกับกับขา
นี่พ่อ
จริงจ้ะ
เออ
เอาแสดงว่าอันนี้ของเจ้าของจ้ะ
เออ
อันนี้อันแข็งๆของพี่เข็ม
เอาไปแม่เอาหน่ะน้องเข้ามา
นี่ไอ้แค่แค่
แต่อันนี้อันแข็งๆเออเนี่ย
นี่ไอ้แค่แค่
พี่น้องพระเอกเข็มมันคือยังข้างน้องข้าลูกข้าเต่ากินแนวแข็งๆแนวมันนัวๆเจ็บๆเพราะถ้ากันกินกับบ่กิน เอามาทานอาหารเช้าด้วยกันนะคะเช้านี้
เอาแม่
ไม่เรื่องนี้เหรอ
กินของค่ะเมื่อวานกินคนหนึ่งอ่ะอันนี้กินของ
เรื่องของเรื่องของเรา
เราตัวหาเบิ้ง
เรื่องของเขาเขาเจ้าเข้าแดก
ต้นเอาไปไว้เพื่อนเนี่ย
ไปใส่หันโอ้เลิศ
ที่ทาง
ผู้ใดสิเลี้ยงน้ำปลาหน้าเราเมื่อเนี่ย
เรียกแล้วเดียว
เอา
เจ๊โอ้สามร้อยน้ำไหนเนี่ยบอก
สรุปสิได้ฟังบ่คลิปนี่จ้าทั้งทั้งกินทั้งเว้ากันได้จ้า
ขอบคุณน้องเอกตองสามร้อยบาท
เดี๋ยวหนึ่งดี
พี่ จ้าเดี๋ยว
หลายอย่าง
เอาตอบพี่อ่ะ
นะกินเบิดก่อน
จริงดีแล้ว
ถามหยังบ่ทันในหัวยินอยู่
เออ
จะถามว่า
เฮ็ดเบิด
เจ็ดคนค่ะ มันจะไผ่จะไผ่ที่
สองสี่หก
เออ
ไปทำขนมของ
เจ็ดค่ะ
บ่ได้เฮ็ดให้
เราต้องหาอะไรให้ตลอดแล้วแหละ
บ่บ่ได้เฮ็ดให้แต่น้องเจ้าของบ่ได้เฮ็ดให้แต่คนของเจ้าของเฮ็ดให้เบิดบ่แต่อยู่นำกัน
ดีก็คือคนบริไหลด้วยแล้ว
ถามไหม
อ่า
ใช่ก็เลยรู้สึกว่าโอเค
หนูอีตอบ
ผู้ใดผู้ใดถือว่าด่าแต่งแก่เด้
มา
ถามว่า
ถามมา
ได้ไปได้ได้ไปได้
ผู้ใด ผู้ใดถือผู้ใดถือพยานตับดานี่ได้แต่งแก่
ไปจะได้ล่างานแต่งเกียร์
โอ้ เอาส่วน
อืม
เป็นข้าง
เอาไปกับพี่แม่งแต่งแก้เลย
อะไร
ยังไม่ได้ฟังพี่เขมพูดปลาแดกเลย
เอ อ
โอ้ยเอา
พี่เข็มบอกเรื่องไม่ไปเรื่อยแล้ว
นะ
เอา
เอา
เริ่ม
เริ่ม
อะไรวะตกต่อไปมันบอง
เมื่อไหร่จะตอบยากเลย
โอ้เขาอยากกิน
เอาอยากกินของเล่าไหม
เดี๋ยวหนูสร้างไอ้ไม้ก็ได้
ทำไม
เดี๋ยวหนูสร้างไอ้ไม้โคกหนึ่งเอา
โอ้โห เอากินกินกินเห็นบอมันดำเห็นบอ
กินมันเบิดเสียง
ว้าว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 อืมเดี๋ยวถือว่าประวัติศาสตร์ฟัง
เฮ้ย มันดำตัวมันแสบดำดำเหล่ๆแห้งแสบคักอุ้ย
เนี่ย เหมือนเป็นปันเบิ้งไว้
อุ้ย
เฮ้ยปันไม่ได้นะพี่เห็นแล้ววันนั้นอะ
เว้ย
โอ้ย
พี่เห็นหนูหนูยัง
เฮ้ย เห็นหยัง
พอจะขึ้นเห็นหนังก็ยังจะปาดแก
ปลาที่หลี เห็นของหนูอย่าง แต่ก็ตับหนูกันยังมากินยังไปเบิ่งของหนูอยู่
ว่าบอกไปจะเข้มเราเห็นของหนู
พี่ดูหมีโอ้ เอาว่าทำไม่เอาผู้ใดก่อน
อืม กินก่อนแน่
ถามแล้วเนี่ยเลี้ยงเบียร์หนูนะโอนไปจะได้สองพันนั่น
น้ำบอกไหม อ๋อ โอ้ขอบคุณครับที่เลี้ยงเขาเด้อนะครับผม
โยโยโย โย
เอฟซีบันปันนะครับ
ว่า
เพื่อจะเป็นแสดง
หลายคนเลย
อ่ำ
สวัสดีค่ะ
นั่งมาเรื่อยๆก็
อืม
เพิ่นนั่น
เพิ่นอยากเขานำ
เพิ่นมาเพิ่นเลี้ยงเขาหรอบ่มีคนเลี้ยงเขาสิ
ตัว
โอ้ติ
เราเรื่อง ว่าแล้วค่ะ
เอาอ้ายมันสิครบก่อน
อืม เนาะต้องนอน
ต่อไป
ถามมา
ต่อไป
จะตอบแล้วอ่ะ
คนสูง
กินแล้วกันไม่จะไปให้เขา
เอาบ่
เออ
ไอ้เต้ากินย่ำมัน
เฮ็ดอยู่
ลองนุ่งทันที
เอาอ้าย
หืม
ถามมาแหม
บา บอทันแล้วอยู่บนเรื่องประเดก
เป็นหยัง บ่ทันได้แล้ว
เอาวางไว้นี่เพื่อมีคนลืมกิน
เจ้าของหยิบเด้อของหัวเด้อ
เคยมีเด็กกระเทยมันตัวกันไหมเตยล่าเซตนี่ล่ะมันออกไปข้างหน้าเวทีแล้วมันไปพ้อถุงลูกชิ้นที่เขากินบ่เบิดแหม แล้วก็เอาเขามาให้หมู่อยู่หลังเวทีมาตัวว่าเขาซื้อมาฝากอีนั่นก็กินแหม พอกินแล้วจังบอกเขาว่ากูไปเก็บมาแต่หน้าเวทีมา เอามีอีหลีเด้
โอ้
อ่ะ
ปันปันเขาบอกว่าพี่สบายแพ้
อ๋อ
โอ้ขอโทษค่ะ
นี่เด้ นี่เด้
เศร้า เศร้ากินแล้ว
เอาไอ้
จะไปเพื่อนเอาแล้วนี่เอาอยู่
เอาว่ามันเอาแล้ว
เป็นหยังจังบ่กินปลาแดก
ปลาแดก
เจาะลึก
เป็นยังคือบ่กินปลาแดก
แม่นอยากรู้คือกัน
ก็ถามแล้วว่ามันจะมี ตัวที่ช่วยตัวที่ทำให้ไม่อยากกินปลาแดกอยู่หนึ่งอย่าง
พระเอกมาใหม่มามามาอยู่ค่ะ
หนึ่งนอนสองหมูสามไก่คุณคิดว่าอะไรที่เป็นตัวแปร
นอน
หนอน เรียกว่าหมู
เอา
ฮะ หมูจริง
แล้วก็เป็นอัธยาศัยดี
หมู
เดี๋ยวเดี๋ยวปกติอ้ายกินอยู่แม่นบ่
กิน
แต่ว่าเลยมาเซากินก็ญ้อน
หมู
เพื่อกินกัน
เอา
เป็นหยังย้อนหมู
เออ
หมู คอยบ่กินปลาแดกย้อนหมู
ผมมันเป็นคือขี่ประเดี๋ยวเพื่อน
บ่แม่นบ่แม่นไปโรงเรียนเนาะทางโรงเรียนเขาเจ้าเฮือนหลังนั้นเพิ่นสิเลี้ยงหมู
ห้าม
อ่า
ทางผ่านโรงเรียน
เออ
หน้าฝนยางไปโรงเรียนบัดทีนี้ฝนตกห้ามคอกหมูขี้หมูมันไหลลงมาทาง
อืม
เทิงเหม็นเทิงขี้เดียดขี้หมูบาดนี้ย่างเจ้าของก็ย่างบ่อยากย่างผ่าน
อืม
บัดทีนี้พอฝนมันแห้ง ไปเบิ่งเขาเจ้าเกลือหมูบาดเขาเจ้าเลี้ยงหมู
อืม
เดาจืดเฉยเลย
เขาเจ้าเอาห้ำ เกลือหมูแหม
ไปเฮ็ด
เออ
ห้ำอ่อน
ปลาแดก
แม่นบัดทีนี้ไปเห็นแม่เฮ็ดปลาแดกบาดนี้เอาห้ำไปใส่บาดนี้ก็เลยขี้ดี
อื ม
<laughs> ว่าห้ำหมูกิ้น
โอ
อ่า
แล้วแม่เอาห้ำหมูกินมาใส่ปลาแดก
มันใส่ห้าม
อ่า
แม่นก็เลยเซากินปลาแดกตั้งแต่นั้นมา
ตั้งน้อยๆบ่นี่
แม่น
เอาไปก็มากินหมังเหาะห้ามปอกไว้ย่างเดียวโลดโอ้ย
เอากินเว้ย
ไอ้เขียนยิ้มรับแล้ว
นึกว่าจะกินอีหลี
บ่รู้ว่าหลาน
อ๋อสาเหตุมาจากหมู
ใช่
เดาจืดเฉยเพราะว่าคิดว่าไก่น่าจะบ่แม่นก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นหมู
จะเลขเดียน
ทุกมื้อนี้เพิ่นก็เอาใส่เด้เนาะ
ทุกมื้อนี้เพิ่นสิใส่ข้าวคั่วหรือเปล่าหรืออิหยังสักอย่างบ่รู้ เพราะว่าแต่แต่แต่กี้
แต่ว่าก็บ่เคยเห็นเพิ่นเฮ็ดดอก
กะห้าม
มัน
หวา
นั่นล่ะแต่ว่าห้ามผสมเข้าไปเก็บว่าว่า
เออ
ห้ามเขาจะจะมาขัวสะก่อนใส่ปลาแดกมันจะหอม
อืม
เพราะว่าแต่กี้มัน อุดมสมบูรณ์ปลาขอนหลาย
แม่น
ผู้เฒ่าก็สิเก็บปลามาเฮ็ด ปลาแดกปลาร้า
อืม
แต่คุมื้อนี้ก็บ่มีผู้ใดเฮ็ดแล้วล่ะ
เดี๋ยวนี้คือบ่เอาปลานั่นมาเฮ็ดแน่
อื ม
ประยุทธ์
นี่แหละค่ะโอ้ย
ฮะ โอ้ย
เพลง
ไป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 
โอ้ไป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 
นี่แหละค่ะสาเหตุวงแตกวงแตก
สองซีรีส์มาพวกแจกเลยว่ะ
สาเหตุที่ไอ้เข็มบ่กินปลาแดกนะคะ
จะได้รู้ทั่วถึงกันในมือนี้
เกิดจากหมู เล่าขี้เดียดขี้หมู
ห้ามเกินหกร้อยแล้วจ้า
อุ๊
บอนี่ละมันเป็นจังซี่ล่ะมันทุกคนมันจะมี story ในการที่ไม่กินอะไรสักอย่างเนี่ยมันจะไม่เสียมา
หมูมี story หมูหนูสิบ่กินเลยหมูเป็นอะไร
เออนี่พี่พี่พี่ปันปันนี่ก็เป็น
นี่ แล้วแล้วเมื่อก่อนเนี่ยทุเรียนนี่ไม่กินเลยนะ
อืม
ทั้งเหม็นทั้งขี้เกียจ
หนูไม่กินปลาไหลแต่ก่อนหนูกินอยู่แต่ตอนนี้หนูไม่กินรู้ไหมว่าทำไมหนูคือไม่กินปลาไหล
ทำไม
มันเหมือนเรา
พี่เขาไม่อยากรู้
หนาคือกัน
สอนมาเจีย
อืม
พี่เขาบอกว่าไม่อยากรู้มัน
ทุเรียนเนี่ยทุเรียนเนี่ยเมื่อก่อนไม่กินเลยเหม็นจะอ้วก
ใช่ใช่
ทุกวันนี้อร่อยมากเลย
ใช่
เออ
เอา ทำไมอ่ะ
มันมีมันมีจุดให้มีแล้วมันก็มีจุดพีคให้เรากินด้วย
ปลาไหลที่แรกกินอยู่
ทำไมอ่ะ
เออเอาเอา
อ่า
แซ่บเลยของชอบเลยแต่ตอน
อืม
อืม
นี้ไม่กินเพราะว่าหนึ่งมันมีสองประโยค หนึ่งเลือดดังออก ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรมันเลือดดังออก
รอ กิน
อืม
เออมันติดถาด
แล้วเลือดดังออก
ใช่
มันติดถาด
แล้วก็สองไปดูหนังเรื่องคนเล่นของ
เรียกกันเรียกเรียกกำเดา
โอ้โอ้
อืม
จะได้กินเดียที่เลย
เศร้ากินเลยเอาอีหลีเศร้า เห็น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 ไปเลยวันเดียวเนี่ย
อืม
จะได้กินเดียที่เลยในหนังเรื่องคนเหล่งฟองนั่น
เล่นของเจ้าของอยู่บ่
มอมาแล้ว
เดี๋ยวเจอเดี๋ยวพักห้องไหนบอก
อ่ะพี่น้องคะคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ส
สิพาไปเมืองหนังคนเล่น
บ่แล้ว
กอนนะคะคลิปนี้
ของ
ไว้ก็คือว่ามันเอาปลาไหลมาจับแล้วก็เลี้ยง
พากันมากินข้าวค่ะพี่น้อง พากันมากินข้าวก็เลขถามประวัติไอ้เขมว่าเป็นหยังเราคือบ่กินปลาแดกนะคะพี่น้องนี่แหละที่ไปที่มานะคะ
คอยบอกคิดพอแล้วบอกคิดว่าจะสิเบาแห้งมันสิเนาะ
น้องจินเพิ่งรู้นะคะพี่น้องพี่น้องก็อาจสิฮู้แล้วล่ะนะคะ
พี่พี่พี่ เอากินนี้ได้ค่ะจ้างมากค่ะ
อ่ะคลิปนี้ไว้ส่ำนี้สกอนแล้วพบกันกับน้องจินคลิปหน้านะคะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะขอบคุณทุกการติดตามค่ะ
เขาจะมาพูด เก็บของงอไปอย่างนี้เลยนี่ ฟาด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 
คลิปนี้สวัสดีค่ะ
หนูฟอน มา หนูหักหนูหักพี่ มา เร็ว ว่าสั้นเนี่ย